ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ใครคือขี้ขโมย ด็อกเตอร์ครับ ใครพบทวีปอเมริกา เด็กไทยหน้าดำมอมแมมมองฝรั่งรูปร่างสูงใหญ่ด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ โอ้ เขาทบทวนความจำ โคลัมบัสมั้ง ไม่ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ อเมริโก เวสปุซีกระมัง ไม่ใช่ครับผิดอีกแล้ว ดร.เจมส์ชักจะหงุดหงิดที่ถูกลองภูมิโดยเด็กที่เขาดูแคลนว่าด้อยพัฒนา เขาเป็นด็อกเตอร์ด้านสัตววิทยาไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ครับ เด็กน้อยยิ้มทะเลน อินเดียนแดงครับ ครูสอนว่าพวกอินเดียนแดงนะค้นพบทวีปอเมริกาเพราะว่าตอนที่โคลัมบัสไปพบอเมริกาอินเดียนแดงนะอยู่กันเต็มไปหมดแล้วนะครับเฮ้ยสมปอง ครับ นี่เธอโกหกฉันอีกแล้วใช่ไหม เปล่าครับ เด็กหนุ่มวัย13ทำตาหลุกหลิก สำเนียงภาษาอังกฤษของเขานับว่าดีทีเดียวเมื่อเทียบกับเด็กไทยวัยเดียวกัน คงจะเป็นเพราะว่าความเป็นลูกกำนันทำให้เขาได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบ่อยๆ เจมส์ทราบมาว่าเด็กไทยเริ่มเรียนภาษาไทยตั้งแต่อยู่ชั้นประถม จึงทำให้ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันแปลกใจเป็นนักเป็นหนาว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่จึงพูดอังกฤษได้งูงูปลาปลาทั้งที่เรียนไม่ต่ำกว่า10 ปีผิดกับตัวเขาที่เข้ามาคลุกคลีกับคนไทยแค่ปีกว่ากลับสามารถพูดไทยได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงอนุมานเอาว่า คนไทยส่วนใหญ่คงจะมีระดับสติปัญญาค่อนข้างต่ำ อากาศยามเช้าเย็นจนหนาว สมปองนั่งซุกร่างเล็กแกรนอยู่ที่หน้ากองไฟริมลำธาร มีผ้าผวยเก่าๆคลุมกาย นี่เป็นที่นอนของเขาเมื่อคืนนี้ เจมส์รู้ว่าเด็กคนพื้นเมืองไม่เคยชินกับการนอนในเต็นท์ ถ้าเช่นนั้นช่วยอธิบายซิว่าใครหยิบเอาแครกเกอร์ไปกินทั้งห่อเมื่อคืนนี้ ดร.เจมส์โรเบิร์ตสันทำสีหน้าจริงจัง ความหงุดหงิดรำคาญใจปรากฏเห็นชัด ไม่ทราบครับ เด็กน้อยก้มหน้าแทะเล็บ ความเงียบกั้นกลางระหว่างคนทั้งสองชั่วระยะหนึ่ง เสียงชะนีป่าร้องอยู่บนต้นยางสูงไกลออกไป สมปอง ฉันจะสอนอะไรให้ น้ำเสียงนุ่มนวลขึ้นครับ เด็กหนุ่มเงยหน้ามอง ดร.โรเบิร์ตสันคงจะหายโกรธแล้ว เราจะต้องอดทนไม่กินอาหารเล่นมิฉะนั้นเราจะต้องกลับก่อนกำหนด เธออยากจะกลับบ้านเร็วๆเหรอ ไม่ครับ ดร.เจมส์ผมชอบอยู่ในป่า อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ เจมส์ จับจุดอ่อนของเด็กน้อยได้ สมปองรักการเดินป่า เป็นโอกาสดีของเด็กน้อยที่เจมส์เลือกให้เป็นผู้นำทางท่องป่า สำรวจพันธุ์สัตว์ในป่าร้อนชื้นในครั้งนี้ นอกจากนำทางแล้วสมปองยังช่วยเป็นลูกมือเก็บพันไม้ สตาฟผีเสื้อหายากไล่ตะครุบแมลงสอนเจมส์ให้รู้จักกับการดักสัตว์ด้วยภูมิปัญญาของพื้นเมือง แล้วก็สมปองก็ได้สิ่งที่พ่อของเขาปรารถนานั่นคือการฝึกภาษาอังกฤษในช่วงปิดเทอม ถ้าเช่นนั้นเธอคงไม่หยิบเสบียงที่มีอยู่น้อยนิดของเราออกมากินอีกนะสมปอง ผมไม่ได้หยิบครับ เขายืนกราน เจมส์สั่นหัวด้วยความอ่อนใจ มองดูเศษถุงพลาสติกที่เคยใช้ห่อขนมปังแห้งตกห่างจากถุงนอนไม่ถึง5 เมตร เด็กไทยขี้ขโมยและโกหก ฉันเกลียดคนขี้ขโมย เจมส์จ้องหน้า เด็กน้อยมองไปทางอื่น นี่เป็นครั้งที่3แล้วที่เสบียงถูกขโมยไปกินตอนกลางคืน ทุกครั้งสมปองจะปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นหรือไม่ก็โทษผีปอบผีกระสือ พลางยกนิทานพื้นบ้านไร้สาระขึ้นมาเล่าเป็นการแก้ตัว หลังอาหารเช้าง่ายๆสมปองก็ถามขึ้นว่า วันนี้เราจะย้ายเต็นท์อีกไหมครับ เจมส์ละสายตาจากนามานุกรมสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ สังเกตว่าเด็กน้อยกินแครกเกอร์เพียง2 แผ่น คงไม่ เราต้องเอามาไกลพอสมควรแล้วถ้าไปเรื่อยๆอาจจะพ้นเขตพม่า ยังไม่ถึงหรอกครับ ผมรู้เส้นทางดี ต้องข้ามภูเขาใหญ่ลูกโน้นมาถึงจะถึงพม่า แล้วเธออยากจะอยู่ที่นี่ไหมหรือว่าอยากไปต่อ เสียงน้ำในลำธารคลอคำพูดของชายฝรั่ง อยากอยู่ตรงนี้ครับ ที่นี่มีลำธาร หน้าสีน้ำตาลไหม แสดงถึงความยินดีบริสุทธิ์ ในลำธารมีปลาเยอะ ผมจะจับให้ด็อกเตอร์ศึกษาพอศึกษาเสร็จแล้วก็จะเอามาย่างกินกัน ดร.เจมส์ โรเบิร์ตสันเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ได้รับทุนให้การศึกษาสัตว์ตระกูลครึ่งบกครึ่งน้ำที่กำลังจะสูญพันธุ์ในไทย แต่เขาก็ถือโอกาสศึกษาสัตว์เล็กทุกชนิด ในการเดินทางในครั้งนี้ สัตว์ที่จับได้และก็ถูกจำแนกสายพันธุ์เรียบร้อยแล้ว มักจะถูกเด็กตัวดำชาวไทยปิ้งกินหมด ไม่เว้นแม้แต่สัตว์จำพวกกิ้งก่ากบหรือว่างู เจมส์พะอืดพะอม เขายอมรับวัฒนธรรมการกินที่แตกต่าง ยอมรับวิถีทางการดำรงชีวิตในป่า แต่ก็ยังทำใจไม่ได้ เมื่อเห็นเด็กน้อยฉีกอึ่งอ่างย่าง ยัดใส่เข้าปาก วันนี้ด็อกเตอร์จะหาตัวอะไรต่อครับ เสียงสดใสแสดงความกระตือรือร้นให้เห็นได้อย่างชัดเจน การล่าดูจะเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา ไอ้ตัวนี้ นักสัตวศาสตร์จากวิสคอนซินชี้รูปภาพในหนังสือ สมปองจ้องตามด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็น กบ คนไทยเรียกว่ากบ เด็กน้อยหัวเราะชอบใจ ที่อเมริกาไม่มีกบเลยครับ เจมส์ขำท่าทางของสมปอง แม้จะตัวเล็กแกรนเมื่อเทียบกับเด็กอเมริกา ใบหน้าคล้ายกับลิงในความรู้สึกของเขา แต่เด็กน้อยก็มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยสัญชาตญาณดำรงชีวิตในป่าใหญ่ เขาไม่เคยต้องกังวลเมื่อเด็กน้อยหายไปนานๆโดยลำพัง ไม่ใช่กบธรรมดา ดูขนาดตัวของมันให้ดี เจมส์ชี้ขนาดใบไม้ในภาพเป็นการเปรียบเทียบ กบ ลานาไบรทิลบเรนเชอร์พบได้ในป่าแถบนี้ เป็นกบที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองจากกบโกไลแอดในประเทศแคเมรูน ซึ่งหนักถึง 3 กิโลกว่า เจมส์อธิบายรายละเอียดเป็นภาษาไทยปนอังกฤษให้เด็กน้อยฟัง สมปองสามารถจำแนกชนิดของสัตว์และก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเจมส์ได้สอนความรู้พื้นฐานด้านสัตววิทยา และอนุกรมวิธานให้แก่เด็กไทยทุกครั้งที่จับสัตว์ตัวอย่างได้ เดะมือ สมปองตบมือ ผมรู้จักครับ พวกกะเหรี่ยงเรียกว่าเดะมือ คนไทยเรียกว่าเขียดแล้ว หรือว่ากบภูเขา เขียดแล้ว เจมส์ออกเสียงตาม อร่อยมากครับ ผมรู้วิธีการจับมันด้วย พ่อน่ะเคยพาผมไปหาเขียดแล้ว ขายได้ราคาด้วย คนกรุงเทพน่ะชอบกินกัน เธอเคยจับมันได้ไหม โอ้ยจับได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่ มันก็จะใหญ่แค่นี้เขาทำมือประกอบ ไอ้ตอนนี้มันหายากแล้ว พ่อบอกว่าไอ้ตอนที่พ่อยังไม่แต่งงานกับแม่ เคยจับได้เขียดแล้วตัวใหญ่เกือบ2 กิโล โอ้โห กระโดดสูงพ้นหัว เวลาจับจะต้องเอาปืนยิง เจมส์ฟังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ผมไม่เคยเห็นตัวขนาด2 กิโลแล้วครับ คงจะโตไม่ทันละมั้ง เพราะว่าคนจับกินกันมาก เด็กน้อยเล่าประสบการณ์การจับเขียดแล้วด้วยความสนุกสนาน ความกินแหนงแคลงใจเรื่องเสบียงถูกขโมยเริ่มหายไป เจมส์มีความหวังว่าเขาจะยังมีโอกาสจับเขียดแลวขนาด2 กิโลกลับไปเป็นตัวอย่างเพื่ออนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา เราต้องย่องไปเงียบๆตอนกลางคืนครับอย่าให้มีเสียง ตะครุบหมับเลยตัวมันลื่นมันต้องระวัง ตอนกลางวันจับมันไม่ได้หรอกครับมันนอนกันหมด สมปองแยกตัวไปจับสัตว์เล็กๆมาให้ดร.เจมส์ช่วยจำแนกสายพันธุ์ เด็กน้อยฝันว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ค้นพบสัตว์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครค้นพบ เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลกเขาบ้าง ถ้าหากผมพบเต่าหกขาผมจะดังไหมครับ เด็กน้อย เคยถามดร.เจมส์โรเบิร์ตสัน ว้าวดังสิชื่อของเธอจะปรากฏต่อท้ายชื่อวิทยาศาสตร์เป็นการให้เกียรติแก่ผู้ค้นพบ และผมจะมีทางค้นพบสัตว์พันธุ์ใหม่ไหมครับเนี่ย ถ้าเธอมีความพยายามเธอย่อมมีโอกาส ดูแต่ค้างคาวกิติซึ่งเป็นค้างคาวที่เล็กที่สุดในโลกก็พบโดยคนไทย และนามสกุลของเขา ทองลงยา ก็ถูกนำไปตั้งชื่อค้างคาวชนิดนี้ สมปองนั่งฟังตาแป๋วด้วยความสนใจ มันเป็นแรงจูงใจให้เขาแหวกดงพงหญ้าหาสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมาให้เจมส์ดูได้ทุกวัน ดร.เจมส์ฝากงานให้กับสมปองช่วยจับผีเสื้อพันธุ์แปลกๆให้ด้วย ส่วนตัวเขาเองเดินลัดเลาะไปตามลำธารหาร่องรอยกบภูเขาหรือว่าเขียดแลว เขาก้มๆเงยๆพลิกก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยในสายน้ำอย่างอดทน จนเกือบบ่าย ในลำธารตำแหน่งที่น้ำไหลเอื่อยๆนักวิทยาศาสตร์หนุ่มก็ค้นพบกับหลุมขนาดคืบ เป็นวงสองชั้นพอมองเห็นได้ มีร่องรอยว่าเป็นหลุมไข่ใหม่ เมื่อค่อยๆพลิกดูก้อนกรวดในหลุมก็พบไข่ขนาดเล็กคล้ายกับสาคูจำนวนมาก เดือนตุลาคมเป็นช่วงที่สัตว์โลกพันธุ์นี้วางไข่พอดี ลักษณะพิเศษของพวกมันก็คือจะวางไข่ในหลุมกรวด ผิดกับเพื่อนร่วมสายพันธุ์ที่ปล่อยไข่ลอยในน้ำ เจมส์กลับที่พักด้วยความดีใจ เขาพบร่องรอยสิ่งที่ต้องการแล้ว เมื่อถึงที่พักซึ่งก็คือเต็นท์สองหลังขนาดสองคนนอนสีฟ้าและก็สีแดงเจมส์ก็เห็นความผิดปกติที่หน้าเต็นท์ กระดาษสีขาวหลายชิ้นตกเรี่ยราดบนพื้นทราย เมื่อเข้าไปดูก็พบว่าเป็นจดหมายส่วนตัวของเขาที่สอดเอาไว้ในซองข้างกระเป๋า ฝรั่งหนุ่มหยิบรูปแฟนที่ถูกฉีกทิ้งขึ้นมาจากพื้นทราย หน้าแดงด้วยความโกรธ เจมส์ไม่อาจจะยอมรับการบุกรุกความเป็นส่วนตัว แม้จะรู้มาว่าวัฒนธรรมไทยไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนัก ในเต็นท์กระเป๋าใส่ยาใบเล็กถูกรื้อด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขวดยาตกเรี่ยราด ยาบางเม็ดมีรอยกัดเล่น กล้องส่องทางไกลถูกหยิบไป สมปอง สมปอง เขาตะโกนลั่น สมปองไม่ได้อยู่ที่นั่น ออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้ขี้ขโมย ไอ้เด็กไทยเฮงซวย ออกมา เขาเตะพื้นทรายด้วยรองเท้าบูทหนา หมดความอดทนกับเด็กขี้ขโมย เงียบ ออกมา จะกบดานอยู่ทำไม แน่จริงออกมาเดี๋ยวนี้ ที่เป้เสบียง เจมส์พบว่าอาหารที่ห่อเอาไว้ยังอยู่ครบ แต่อาหารที่เหลือตอนเช้าถูกรื้อค้น แครกเกอร์ห่อใหม่ที่เพิ่งเปิดหายไป เจมส์เดินไปเดินมาจนหายโกรธ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนไทยจึงมีนิสัยเช่นนี้ หรือว่าเป็นนิสัยประจำชาติของพวกด้อยพัฒนา ไม่มีวี่แววของสมปอง ท้ายที่สุด เขาก็กระแทกกายลงนั่งกับพื้นทรายด้วยความโมโห เปิดอาหารกระป๋องกินพลางแช่งชักหักกระดูกเด็กไทยขี้ขโมย พักหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งมาตามพื้นทราย ร่างเด็กน้อยโผล่จากพุ่มไม้ริมธาร กระสอบใส่สัตว์ตัวอย่างพาดหลัง สีหน้าตื่นเต้น ดร.เจมส์ ดร.เจมส์ เขาตะโกนแต่ไกล มาดูอะไรเร็วเข้า เมื่อสมปองเข้ามาใกล้ เจมส์ลุกขึ้นยืน ใช้มือใหญ่รวบคอเสื้อยกร่างเล็กลอยกลางอากาศ ฟาดพรวสุดแรงด้วยความโมโห เด็กน้อยร้องลั่น กระสอบใบเล็กหลุดมือ ไอ้หัวขโมยสอนไม่รู้จักจำ ฉันจะฟาดมือสกปรกของแก ให้แกละอายต่อบาป ให้ได้รับรู้และจดจำ ให้มีสำนึกเยี่ยงผู้เจริญ เจมส์ฟาดมือผอมเล็กดำๆสองที จนเป็นผื่นแดงขณะที่พร่ำสอนจริยธรรมของผู้เจริญ สมปองร้องไห้ถีบเท้าอยู่ในอากาศ และทันใดนั้น ก็มีวัตถุบางอย่างลอยลงมาจากต้นไม้ใหญ่ หล่นดังตุบบนพื้นทราย เจมส์หันไปดู กล้องส่องทางไกล กิ่งไม้ใหญ่ไหวยวบ ลิงป่าตัวใหญ่ไต่หายไปอย่างรวดเร็ว เจมส์ปล่อยร่างของสมปองลงกับพื้น เด็กน้อยสะอื้น ผมไม่ได้ขโมย เจมส์ทำท่าเสียใจ ยืนหันรีหันขวางทำอะไรไม่ถูก โอ้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจผิด ฉันขอโทษด้วย สมปองนั่งร้องไห้ เจมส์รู้สึกระหายใจพูดไม่ออก กระสอบใบน้อยที่พื้นช่วยกู้สถานการณ์ อยู่ๆมันก็กระเด้งผึงขึ้นด้วยแรงมหาศาล มีเสียงแปลกๆลอดออกมาฟังคล้ายเสียงหมาเห่า อะไรอยู่ข้างใน ลูกมาเหรอ เด็กก็คือเด็ก สมปองหยุดร้องยิ้มทั้งน้ำตาไม่ใช่ครับสิ่งมหัศจรรย์ด็อกเตอร์ต้องชอบแน่เลย สมปองลุกขึ้นกระฉับกระเฉงเดินไปกดกระสอบเอาไว้ สัตว์ที่อยู่ในนั้นดิ้นระแดวกระแดว เขาค่อยๆแก้เชือกที่มัดถุงออกอย่างระมัดระวัง เอามือรวบปากถุงเอาไว้เปิดเป็นช่องพอให้มองเห็น กบภูเขา เจมอุทานด้วยความตกใจ มันน่าตกใจจริงๆเพราะขนาดตัวของมันใหญ่มากใหญ่กว่ากบแคเมรูนที่เขาเคยทำวิจัย สมปองยิ้มภาคภูมิ เขาเล่าวิธีการล่อให้กบยักษ์ตัวนี้เข้ามาติดในกระสอบได้โดยใช้แมงป่องช้างเป็นเหยื่อล่อ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เป็นกบภูเขาธรรมดาหรอกผมดูแล้วมันไม่มีลักษณะพิเศษบางอย่างที่ด็อกเตอร์อธิบาย ลองตรวจดูสิครับมันอาจจะเป็นกบภูเขาพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มีใครค้นพบก็เป็นได้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ใหญ่กับนักวิทยาศาสตร์น้อยช่วยกันจับกบยักษ์ออกมาให้พ้นจากพันธนาการอย่างระมัดระวัง มันคล้ายกับกบภูเขา ราน่าบาทิล แต่ มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ขนาดของมันใหญ่มาก เมื่อชั่งโดยละเอียดก็พบว่าหนักถึง 3.74 กิโลกรัม ปากค่อนข้างจะมนผิดไปจากกบภูเขา ระหว่างตากับรูจมูก มีแถบสีดำเล็กๆสีเงิน เจมส์พลิกตำราหลายตลบ เขาปาดเหงื่อที่หน้า ความมั่นใจหดหาย มันอาจจะเป็นกบภูเขาแก่ๆหรือว่ากบพันธุ์ใหม่ก็ได้ 50-50 ผมนะค้นพบกบพันธุ์ใหม่ของโลกใช่ไหมครับดร.เจมส์ เด็กน้อยถามเสียงซื่อท่าทางภูมิใจกับการค้นพบของตน ผมจะดังไหมครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ เขาต้องนำมันกลับไปศึกษาโดยละเอียดที่อเมริกา ก่อนที่จะยืนยันเป็นทางการว่ามันเป็นกบพันธุ์ใหม่จริงหรือไม่ หลังจากนั้น5 ปี สมปองกลายเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อของประเทศ เขาเลือกเรียนสัตววิทยาด้วยความประทับใจประสบการณ์ยามเยาว์ วันหนึ่งในห้องสมุด เขาก็อ่านพบบทความสำคัญในวารสารต่างประเทศฉบับล่าสุด การค้นพบกบพันธุ์ใหม่ที่สุดในโลก กบพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า ลาน่า จิแกนเชียโรเบอร์สัน เป็นการให้เกียรติแก่ดร.เจมส์โรเบิร์ตสันผู้ค้นพบ ผลงานชิ้นนี้ทำให้เขาได้รับเลื่อนเป็นศาสตราจารย์ ไม่มีการกล่าวถึงเด็กน้อยชาวไทยในบทสัมภาษณ์ ขณะเดียวกัน กินเนสบุ๊กรับรองว่ากบโรเบิร์ตสัน เป็นกบพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ค้นพบโดยดร.เจมส์โรเบิร์ตสัน หลังจากเสร็จภารกิจในห้องสมุดแล้วสมปองก็แวะซื้อการ์ดแสดงความยินดี ส่งถึงดร.เจมส์สหายเก่า เขาเขียนถ้อยคำสั้นๆว่า ด็อกเตอร์ครับ ใครค้นพบอเมริกาโคลัมบัสหรือว่าอินเดียนแดงครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะไปสรรหาเรื่องราวและสาระที่มีความรู้ให้กับท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ